บาดนี้ถ้าเฮือนเด้อ มันเดือดร้อน วุ่นวาย นะ เห็นลางบ่ดี เพิ่นสิขึ้นบทจืดซะก่อนนะครับ บทจืดนี่สำคัญเด้ ครูมนต์นี่เพิ่นสิใส่ เบิ่งคักๆแล้วนะ ขันห้าดอกไม้ธูปเทียน ยกใส่เกล้าเท้าใส่เศียร คาถาจืดนี่เขาเอิ้น พระแม่ธรณี แม่ธรณีสาร แม่นางธรณีนั่นแหละครับผม พระนางธรณี เอิ้นธรณีสาร ว่าแค่ ธรณีส่ำนี้ครับ พวกภูตผีปีศาจทั้งหลายยักษ์มาร สมัยที่มาก่อกวนพระพุทธเจ้าก็ได้แม่ธรณีนี่แหละ เทวดาเทพอินทร์พรหมหนีเบิด เหลือแต่นางธรณี ลาวบ่ย้าน พระพุทธเจ้าให้อำนาจแก่ลาวแล้ว ลาวก็ ฮีดมวยผมน้ำท่วม พวก มารทั้งหลายตายจุ่มจม อันนี้แหละคันว่าพวกลางอุบาทว์ต่างๆทั้งหลายเห็นมา เพียงแต่ว่ามาหาลาวจ่มนะครับ แค่ธรณีสาร โอ้ย บ่เหลือแล้วครับ พวกภูตผีปีศาจทั้งหลายก็ได้ หันใจต่อไปเนาะ ช่วงระยะนี้ก็ได้ เอานี่บทธรณีสาร ผมสิว่าเป็นบทเป็นบทไว้เพื่อให้มันง่ายน่ะนะครับ ให้เข้าใจ ลางคนสิบ่เข้าใจว่าสวดอีหยังอยู่ในขณะนี้ พญาน้ำเพิ่นว่า อ้าว ธรณีสารเด้อ อันนี้พวกนี้เห็นลางต่างๆ ให้สวด นะโมตัสสะ ตนกูนี่ชื่อว่าธรณีสาร เห็นลางหาญและกะกวงปีบให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อธรณีสาร เขาอยู่ยุ่งออกมาเป็นโตหนอนไต่ออกมา ตกทั่วเฮือน เป็นลางให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อธรณีสาร ลางหาญและกะหมูฮ้อง เข้าบ้านแล่นลิงกัง มาเป็นลางให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อธรณีสาร ลางหาญในฟ้าผ่าไม้ แห้งลงมาเฮือน ฮุ่งกินน้ำในไส้คา มาให้เป็นลางให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อว่าธรณีสาร เดินทางไปเที่ยวค้ามอก้า เกิดเดือดร้อนเป็นดังเสียงฆ้องเสียงกลองเสียงระฆัง ให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อว่าธรณีสาร เดินทางไปเที่ยวก้ามอก้าเดือดร้อน เป็นดังเสียงฆ้องเสียงระฆัง ให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่ชื่อว่าธรณีสาร ลางหาญเกิดอุบาทว์ ยอดหมากยอดพร้าวเกิดลายแซง ขาวดำขาวแดงเกิดเป็นเลือดให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่คือธรณีสาร ลางหาญเกิดเป็นเหตุงูกับเพศขึ้นมาในเฮือน เป็นอุบาทว์ เผิ้งต่อเข้ามาในเฮือน ต่อแตนหลวงก่อฮวงกัวฮังให้กูย้าน กูบ่มีย้าน ตนกูนี่คือธรณีสาร สาตะนะ สัตตหับพะงับสับด้วยธรณีสาร สาธุตัง ลาตัง สันตุ สนะโมตัสสะ ตนกูนี่ชื่อธรณีสารเพียง อันนี้หมายความว่า เห็นลางนะครับ เพิ่นสิจ่มตัวนี้ ลางได้ยินก็อยู่ อันย่างได้ยินแล้วก็จืดอยู่บ่ได้แล้วครับผม บัดนี้ ต่อจากหั้นเพิ่นสิต่อด้วยเด้ บาดนี้ สารนี่บ่แม่น บ่ธรณีซื่อเด้บาด ธรณีสารจืดพร้อมเด้บาดนี้ บทใหญ่ ผีหน้ามึน ผีลักล้านกินเหล้า ผีเรียกว่าเว้าบ่ฮู้เรื่อง ผีบ่ฮู้จักคุณพระพุทธศาสนา เพิ่นได้ใส่เล่นบทใหญ่เลยครับ ธรณีสารจืด อ้าว มึงอยู่ได้ก็อยู่ไปนะ สิทธิการครูบาอาจารย์พ่อหมอให้แก่กู ชื่อว่าพระธรณีสาร พระองค์การตนวิเศษตั้งกำเนิดในโลกาปัทมา อาดิเลตั้งให้เหตุจังไร พระธรรมไขบอกตั้งไว้ แต่ไม้ธรณีอันบ่ดีเกิดเหตุ พระวิเศษตนอุดมทั้งวงกลมสี่ด้าน พ่อหมอให้กูตั้งบ้านและก็เหย้าเฮือน ไม้ลำเฟือนฟ้าผ่า ทั้งผีป่าและก็ผีโป่งหลวง พ่อหมอให้แก่กู แผ่ขุดสระคลองและก็ตอดดังเสาพะเนียด ทนเหมือนฝังหลักเมือง และก็ตั้งใต้ ตั้งป่าไม้และก็ขุมผีคู่ก็ดีก็คนทั้งหลาย ย้ายไปทับ ย้ายไปใส่ จืด จืดเบิด กูจะจืดทั้งควายเขาลอน กูจะจืดทั้งตอนเดินขวาง กูจะจืดทั้งงวดผีโป่ง กูจะจืดทั้งทงหน้าเหว กูจะจืดทั้งหนทางเที่ยว และก็สร้างน้ำ กูไปจืดทั้งควายหางดอก กูจะจืดทั้งหลักงัดไม้เป็นเหตุ กูพระกูจืด กูจะจืดให้เบิด กูจะจืดให้ถ้วน กูจะจืดให้ม่วน ให้มันอ่อนปานซื่น สิทธิการครูบาอาจารย์พ่อหมอให้แก่กูจืด กูจะจืดทั้งข้างแข็งเงีย กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งเฮือขวางท่า กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งเหวหลวง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งโกนบางห้อง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งส่องผีพาย กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งสายฟ้าฟาด กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งยอดผาจวง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งถ้ำผาแอ่น กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งแผ่นผีเศร้า กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งเฮือนลม กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งโจงผีพาย กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งกล้วย 2 ปี กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งปลายไส้ว่าน กูพระกูจืด กูจืดทั้งคลองสร้างน้ำ แล้วก็กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งถ้ำกินคน กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งมนต์กินเจ้า กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งข้าวนึ่งแดง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งแซงพร้าวขาด กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งคาดขวมผี กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งปีแตกข้าง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งช้างลิ้นกานสามห้าว กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งสาวนมขวงลูก กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งบักพร้าวออกสองหน่อ กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งถมบ่อน้ำให้เป็นนา กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งตึกป่าได้งูงานป่อง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งของช้างถืกคอไก่ กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งไส้ไส้ถืกเอียนดอน กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งตั้งตอนถืกงูส่วง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งเที่ยวทางพ้อหนอนไต กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งปั๊มไม้บ่ตกต่อ กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งหน้าขวางยอดฟ้า กูพระกูจืด ก็จะจืดไปเบิด ข้าภพสร้างพาง กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งปลูกซ่านถืกทรงนาค กูพระกูจืด กูจะจืดทั้งฝากเฮือนดอกมาเป็นเห็ด กูพระกูจืด กูจะจืดให้เบิด กูจะจืดให้ถ้วน กูจะจืดให้ม่วน ให้มันแปะเปื่อยปานซื่น พุทโธสวาหะ ยะจืด พุทโธจืด พระธัมโมจืด พระสังโฆจืด กูจะไปจืดทั้งเฮือน กูสิจืดทั้งซาน กูสิจืดทั้งเหย้า กูสิจืดทั้งเสาไม้หมอน กูสิจืดทั้งเสาไม้แก่น กูสิจืดทั้งแผ่นปฐพี กูสิจืดทั้งผีพญามาร อันมีมือถือเครื่องอาวุธหอกดาบหลาว แหลมมีคมอันกล้า ขึ้นขี่ช้างเหยียบแผ่นเข้ามาอย่างเนืองนั้น พาจอมท่านแจ้งจอดถึงจุดยอดบารมี วันทามิ ข้าจะไหว้ยังพระปัญญาบารมีเป็นเค้า ด้วยเดชะพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตาเจ้า 84,000 พระองค์ ขอให้ลงมาซอยจืดผีหน้าลาย พระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีพายและผีเป้า พระธรรมเจ้าจืดเสียเด้อ อยู่เฮือนหลังนี้จืดไปเบิด ผีบ่ดี ผีเป้าโพง ผีพระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีอันอยู่ในคีรีมาเที่ยวบ้านพระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีโพงปอวานกระสือ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีถือไฟแยงแว่นพระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีลุกแล่นเข้ามาเทียมคนพระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีบุญบุญมาทางอากาศพระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีนาคราช ผีเงือก ผีงู พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พระธรรมเจ้าจืดไปเบิด ผีหุ่นรูปบ่ให้จักคุณพระศาสนา ญาติกาล่อลวงกินไก่ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีเป็นอารักษ์อาลอและก็ใส่มาให้เขตขวาง พระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีแม่มดกล่าวถ้อยมุสา พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีมเหสีขาเทวดาย่อคมทมทัน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีภูตและก็ผีพราย ผีตายปัจจุบันเขาฆ่าเขาฟัน ช้างแทงควายชน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีหมอมนต์ทามศาสตร์ พระธรรมเจ้าจืดเสีย ผีมักสูนบาเหล่ากองพ่อพัน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีมักคบมักงันเป่าปี่เป่าแคน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีฆ่า 300,000 พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีแม่นตาทอก พระธรรมเจ้าก็เสีย ผีหูรูบ่รู้จักคุณพระศาสนา พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีอันธพาลลักล้านกินเหล้า พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีมนต์ยาเฒ่าออกดำออกแดง พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีเผียพายจำแนกแทรกเลือดแทรกลม พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีหมอมนต์ดลอาคม พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีเที่ยวโลกโลกาใจบาปพาโลฟานโง่ฟานแงน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พุทธังจืด ธัมมังจืด สังฆังก็จืด จืดได้จืดดี จืดทั้งผีมาราธิราช มือเบื้องขวาถือดาบกล้าขี่ช้างม้า ยาตาแท่นแก้วบัลลังก์นากาสีลังดังนี้เป็นเค้า ธรรมพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ เชิญพระธรรมขันธ์ลงมาซอยจืดผีเงือกผีงูผีอดสูบ่จักคอง พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีนกเข้าฮ้องกูกเอาขวัญ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีอยู่ตามห้วยฮ่อง พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีชื่อว่าครับอยู่ไฮ่ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีอำตายนอนควน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีนอนคว่ำหงาย พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีหำหำนำทาง พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีอำตายดับ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีฮ้องไห้เอาขวัญ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีเที่ยวหากินเลาะบ้าน พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย ผีอำตายกึกกัก พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย นะจืดโมจืด นะโมพุทธายะ นะจืดโมจืด จืดทั้งผีหง จืดทั้งผีห่า จืดทั้งผีป่า จืดทั้งผีดง จืดทั้งผีโพง จืดทั้งผีพายอยู่น้ำ พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายอยู่บก พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายอยู่โคก พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายอยู่ตามคูหา พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายอยู่ตามห้วยฮ่อง พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายอยู่หนองกลาง พระธรรมเจ้าก็จืดเสีย พายกินใส่แม่ม่านพระธรรมเจ้าก็จืดเสียนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะธรรมของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์เชิญพระธรรมขันธ์ลงมาซอยเจิดผีเสือและก็ผีพายผีปอบและผีปลาผีเสือผีพายผีปอบและผีปลาผีอยู่โคกและผีอยู่ดงผีอยู่ภูและอยู่ผาผีอยู่คู่หาและก็ป่าไม้ผีขับไข่ลักลอบกินคนผีข่วงบนใต้ลุ่มฟ้าผีสูญคนเป็นบ้าปากกาข้างแข็งผีแสงและก็ผีมีหองพระธรรมเจ้าเกิดเจือดเสียผีอยู่หนองและก็บึงผีหัวกุดและก็ผีหัวขาดผีละนาดทำให้คนตายพระธรรมเจ้าเกิดเสียนะโมพุทธายะนาจืดโมจืดผีหงผีหาพุทธจืดผีป่าท่ากะจืดผีดงยะจืดผีพงและผีไพ่ให้สูตายดับเสียยะท่าพุทโมนะ พุทโธสวาหายาจืดธัมโมสวาหายาจืดสังโฆสวาหายาจืดกูจะกล่าวคำสอนพระเจ้าแสนแสลงมาซอยจืดผีพายผีม่านนะโมจืดพุทโธจืดสหาวะจืดนะโม สหายะจืดสังโฆสหายาจืดจืดทั้งคาถาจืดทั้งวิชาจืดทั้งอาคมจืดทั้งอารมณ์ของผีใส่มาจืดทั้งหวานและกยาของคนใส่มาผีตัวใดมาอยู่ในบ้านนี้เฮือนนี้เขตนี้ตำบลนี้ให้ จืดไปเบิดจืดไปทั้งผีแถนผีแน่นลงมาตั้งแต่เกิดผีกำเนิดเป็นสร้างมาเข็ดขวงเลี้ยงลูกบ่ให้เกิดพระธรรมเจ้าก็จืดเสียผีกำเนิดมาเกิดเป็นไพ่ผีตายกุมพันธรรมเจ้าจืดเสียไพ่เลือดและไพ่ล่มไพ่อาคมของคนปลุกเสกเอิญอวกเอาขวัญพระธรรมเจ้าก็จืดเสียนะจืดโมจืดพูดจืดท่าจืดยะจืดยะท่าพุทโมนะ นะสูญหายโมสูญหายผีไพ่และผีเป่าผีปอบและผีโพ่งผีไทยและผีแถนผีแน่และผีฝ่า อยู่ในบ้านเฮือนนี่อยู่ในเขตนี่เฮือนนี่ ตำบลนี่จืดซะให้เบิดจืดซะให้เสียงพระธรรมเจ้าจืดนะโมจืด พุทโธจืด สังโฆจืด พระธรรมเจ้าจืด จืดจืด สาธุ อันนี้เป็นบทจืดนะครับสำหรับ ไล่ผีสางข้างแดงต่างๆที่มันเรียกว่ามาทำ อันตรายต่อมนุษย์มนาเฮานี่แหละครับผม สวดบทนี้แล้วนี่ครับ ครูม่นเพิ่นว่าเนี่ยผีอยู่บ่ได้ผีหายเด้แต่ว่าผีที่ดีรักษาศีลมีศีลมีธรรมซอยคนนี่ครับบ่มีปัญหา นะครับบ่ออกฮ้อนบ่กระวนกระวายนะครับนะ แล้วก็มนต์บทที่ว่ามาเนี่ยมันยาว ส่วนมากล่ะครับครูอาจารย์สมัยใหม่ๆเนี่ยเพิ่นสิบ่ใคร ว่าสิตัดไปแต่เป็นบางตอนนะครับแต่ว่าของผู้ขานี่ผู้ขา เป็นคนเฮ็ดหนังสือ แล้วก็ศึกษาดลพอสมควร29ปี พอที่จะรู้แนวทางก็เลยครับบ่อยากให้มันหายมันสูญไปอย่างน้อยๆก็เป็นการรักษาไว้ซึ่งครับ หีดปู่ข้องยาหีดพ่อข้องแม่หีดเผา ข้องเขยเนี่ยครับ หีดพระข้องสงฆ์เนี่ย เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ ใดแต่ไรมาเฮาสิปล่อยมันสูญหายไป มันก็บ่ดูกะไล่กะไล่อยู่นี่นะครับผมก็เลยคิดเสียดาย ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาทางการเขียน เขียนไว้แล้วก็วิธีใส่วิธีหยังมีคันเฮ็ดนำอีปฏิบัติได้มันดีอีหลีนะครับ 0895708640 ขอสายพญายน้ำเด้อ 0895708640 สนใจเรื่องต่างๆเลยโดยเฉพาะเรื่องหนังสือ มูลมังดั้งเดิมพญายสีน้ำที่รวบรวมไว้นี่แหละครับเล่มบักย้อย โทรไป สอบถามรายละเอียดเฮ็ดจังได๋น้อยจังสิได้จักเล่มว่าซั่น เชิญ มื้อนี้เบิดเวลาเวลาเบิด ลากันกดไลค์กดแชร์ให้พญายน้ำนี่ล่ะ <laughs> ขอบคุณครับสำบายดีครับ